เชคมูฮัมหมัดนาซีรุดดีนอันบานีท่านบอกว่าอุซูลรากฐานของการดะวะห์ตั้งอยู่บน3เสาหลัก 1. อัลกุรอาน 2 คือซุนนะห์ 3. ความเข้าใจอัลกุรอานและซุนนะห์ตามแนวทางของชาวซะลัฟซอและห์ที่มาจากบรรดาซอฮาบะห์ลูกศิษย์ซอฮาบะห์ลูกศิษย์ของลูกศิษย์ซอฮาบะห์ที่เรียกว่ายุคซะลัฟในยุคนั้นตาบีอิตตาบีอีนนั่นเองเชคมูฮัมหมัดนาซีรุดดีนไม่ได้พูดแค่นี้ครับขมวดปมเพิ่มสาเหตุของกลุ่มหลงผิดในยุคอดีตและปัจจุบันคืออะไรรู้ไหมคือการที่เขาไม่ยึดเสาหลักข้อที่3อาชัยรอเอากุรอานหะดีษไหมเอาคอวาริจเอากุรอานหะดีษไหมเอาแต่ทำไมเขาหลงผิดเพราะเขาไม่เอาความเข้าใจจากแนวทางซะลัฟเวลาไปเอาจากความเข้าใจของตัวเองหรือคนที่อยู่ในยุคคอลัฟมันจึงสร้างความแตกแยกและความวุ่นวายนี่แหละปัญหา
محمد رسول الله.